เออเป็นไงบ้างเจอสากไหม
มา
เจอปลาใหญ่ไหม
อุดอยู่เนี่ยเพียบเลย
ใหญ่ไหม
ตัวแค่เล็กกว่าแขนอีก
อ๋อตัวเล็ก
สวัสดีครับ ผม Jord Seaman ครับ ทริปนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ เรามาดำน้ำยิงปลา แต่เราต้องปล่อยปลา เพราะอะไรตามชมเลยครับ
Free to call your own. Safe inside your home. Every time you go there, people seem to know their place.
มีลุ้น อีกคนคอยพยุงสมอ นะมีลุ้นนี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์นิเวศอยู่ตรงนี้ครับ
เข้าไปในรอบแล้ว
เอา
สาว
สาว
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มันไอสมอของน้ามันจะจิกได้ไหม
เออลองดูดิ
ได้ได้ได้
โจ้ลองก้มดูดิ
ได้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 ใจได้ให้สายตึงไว้โจ้ต๋องไว้โจ้ต๋องไว้
ถ้าหลุดก็
มันจะจิกได้ไหม
ได้
อ่าลองดูลองลองลองให้ทางนี้สาวดูไหมแล้วคอยดูด้วยถ้ามันหลุดก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดันเข้าไปอีกนิดนึงดีกว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าดู เอาจับห่วงไว้
นะครับเพื่อความแน่นอนนะฮะประดาน้ำก็บอกขอดันสมอเข้าไป
อีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อีกนิดนึงกลัวถ้าขาดก็ไม่เป็นไรปลาออกได้แต่ถ้าไม่ขาดนี่ก็สงสารปลานะครับนี่ครับ หน่วยซิลที่จะช่วยปลาเก๋ากุศลาดอยู่ในรอบขาด เดี๋ยวเราก็ทำการปล่อยนะครับ ตัวไหนที่เล็กเราก็ปล่อยตัวใหญ่เราก็ปล่อยเหมือนกันนะฮะปล่อยลงเรือ
เจอไหม
ตึงแล้วพอเลยนะ
จริงยัง
ไม่ใช่สาวมาถึงนี่แล้วบ่
เอาคนคนถือนั่นคอยดูด้วยดิเดี๋ยวมันหลงนะมันน้ำมันไหลพัดไปเลย ว่ายไปเลยว่ายไปหาตรงที่รอบเลย เสือน้ำจืด
ทำไมน้ำมันขุ่นเร็วเร็ว
ไว
ฮะ
มันตามน้ำขึ้นลง
ครับ
สี่ชั่วโมงน้ำเปลี่ยนแล้ว
ประดาน้ำเรานะครับหน่วยซิลประจำเรือซีแมน จะช่วยปลาในรอบที่เต็มไปด้วยปลาเล็กปลาน้อยกัดกินกันเองครับ เราต้องกู้ขึ้นมาเพื่อปล่อยรอบขาดมาแปะอยู่ข้างเกาะนี่เองครับ นี่ครับข้างเกาะคราม บางสะเลนี่เองครับ เหมือนกู้ภัยใต้น้ำเลยนะครับวันนี้ทริปพิเศษจริงๆดำน้ำดันมาเจอรอบรอบขาด แปลกนะรอบไม่ต้องใช้เหยื่อฮะถ้ามีปลาอยู่ข้างในตัวที่มาทีหลังอยากจะเข้าหมดอะไอตัวในอยากออกตัวนอกอยากเข้านี่แหละรอบ เอา วินก็วินเลย
อ้าวโจ้คอยดูไว้เดี๋ยวผมหลุดลงหา
ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วเต๋อเขาแข็งแรงมากขึ้นแล้ว
อ้าวโจ้ช่วยอีกแรงดิ
เอาละครับ นี่คือการกู้นะฮะ กู้รอบดักปลาของ
ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่
เอาเลยขึ้นมาเลย
ประมงนะครับ
ขึ้นแล้ว
ครับผมมาถ่ายตรงหัวเรือแล้วนะครับ
รีบๆนะเดี๋ยวเชือกขาด
ท้ายเรือขึ้นได้นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะครับผมบริการท้ายเรือก่อน โอ้สุดยอดโจ้เดี๋ยวเปิดน้ำให้ครับ เอาละครับผมไปหัวเรือแล้วครับ วินไหมวินไหม
ดราม่าไหมเนี่ย ขึ้นแล้ว
ไม่ดราม่าหรอกครับเราช่วยปลาเดี๋ยวปล่อยปลานะฮะ ปลาตัวที่น่าสงสารสวยงามเราปล่อยหมด ถ้าปลากินได้ก็ขออภัยนะฮะ เราก็ถือโอกาสเป็นรางวัลในการช่วยธรรมชาติ มาแล้วครับ นี่ครับรอบโอ้โห นี่ฮะสมอเกี่ยวมาไปข้างเรือไปข้างเรือ
ขึ้นทางไหน
ไปข้างเรือ ขึ้นข้างเรือ
อ่าโจ้เอากล้องเอานี่หลบให้หน่อยโจ้เบ็ดเบ็ด
เอาอะไรหลบ
เอาเจ้า
มา
ไปไปข้างเรือเดี๋ยวนะฮะ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เอาไป
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เอาเจ้าขึ้นฝั่งไหนนะ
ฝั่งนี้แหละฝั่งที่โจ้ยืนเนี่ยแหละครับ อืม อ่ะ
ลอยแล้วเหรอ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ขึ้นท้ายดีกว่าไหมพี่จอน
ฮะ
ท้ายดีกว่าไหม
ท้ายมันจะแคบนะผมว่าตรงกลางเนี่ยแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
อ่า
เออนี่อย่างนี้ก็ได้นี่
นี่นะครับรอบ
เออเอียงเอียง
มีปลาอยู่ข้างในนะฮะมีปลาอยู่ข้างในหลายตัวเลยครับโอ้
หนักไหม
หนักนะ เอาแล้วครับ เทพมาเทพมาวางของก่อนมาช่วยนี่หน่อย คนแรงเยอะ เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งนะคล้องเนี่ยเทพ
วางวางนั่นแหละเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเผื่อมันขาดพอขึ้นตรงนี้น้ำหนักมันจะเยอะ รอบเก่ารอบเก่า เดี๋ยวนะ
ลงลงไปมัด
เอ่อลงไปก็ได้นะ ลงไปก็ได้
เอาเลยอะ
รอก่อนรอก่อน
รอบเก่านะเขาจะได้ไม่ดราม่าโจ้นะ
เก่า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 บ่มันถ้ารอบใหม่ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
สนิมไม่ขี้
โอ้โหเนี่ย
กัดพังหมดแล้ว
มีปลาเยอะด้วยนะครับ นี่ฮะประดาน้ำลงอีกคนหนึ่งตอนนี้ลงเท้าเปล่าไม่มีฟินนะเอาเชือกส่งไป เชือกส่งไป นี่ เดี๋ยวนะครับ เอาช่วยช่วยปลา เอาละครับ
ได้ไหม
ได้นะ
ผมมัดกลางนะ
เออมัดผูกตรงไหนก็ได้สอดไปโดนแกนมันนะ
เออได้ อ้าวขึ้นพร้อมกัน อ่ะ โจ้ทองทางนู้นไว้หน่อยนะเรือเรือเอียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาขึ้นมาหัวรอบรอบเก่า
เอียงนะ
อ่ะ ไหนปลาเอ่ย
มาไหม เออไม่มีแต่ มีแต่หิน
โอ้มีปลากินกันเองครับโอ้ปลาเล็กปลาน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เก๋าไอ้กุดอ่ะ
ไม่มีตัวเดียว
มีเก๋าตัวหนึ่งนะครับ
ออกไปแล้วงั้นอ่ะ
โอ้ยเนี่ยดูรูดิโอ้โห
เออ ไหนรัว
เนี่ย
อ๋อเก๋าออกไปแล้วเอานี่ปล่อยอะปลาเล็กปลาน้อยนี่ปล่อยมาเลย ครับ
เก่าไว้ตัวเดียว
เชือกโอ้ยก็มอง
เอาเก๋าไว้ตัวเดียวเอามีดกรีดเลยรอบขาดนี่มีดกรีดแม่ปลาเข้า
มา
เอามีมีดไหม
จะมีมีดไหม เอาเขาไว้ตัวเนาะ
มีดกรีดเลยเพราะว่าปลาเข้าก็สงสาร ไอ้เก๋าออกไปแล้วเพราะรูรั่วฉลาดฮะ
ตลาดนัดแม่งเอ้ยมันมีเหล็กอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็นเหล็ก
เอาเอาเดี๋ยวนะ
อ๋อมีดมีดมีดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวยกเอียงให้
เดี๋ยวเอียงเอียงเอียงให้
แล้วเราก็ทิ้งลงเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมีดให้ครับ
เกาเก็บ
อ่ะ พี่ กรีดเลยกรีดเลย นั่นแหละ กรีดไปเลยพี่กรีดไปเลยกรีดหลายๆรูเลยเพราะว่ามันเป็นรอบขาดเนี่ยปลาเข้าไปอยู่สงสาร โชคดีฮะเก๋าตัวใหญ่สองสามตัวเห็นปลาน้ำบอกก็ออกแล้วเพราะว่าสมอไปทำให้รูขาดตอนดึงขึ้นมาก็หนีละ เหลือแต่ตัวเล็กมีปลากระเป้าด้วยนะ ก็ถือว่าใบใหญ่พอสมควรนะเนี่ย
ฮะ
โอ้โหกรีดเยอะๆเลย
เพราะมันถ้าถ้าถ้ารอบมีเจ้าของมันจะต้องมีเชือกใช่ไหม
เฮ้ย
อันนี้มันไม่มีเชือก
อืมต้องมีเชือกอันนี้ไม่มีเชือก คือเราไอ้ถ่วงถ่วงฝั่งโน้นหน่อย
ไอ้สำลีตายแล้ว
นะครับ พี่ต้องเอา
ไม่ได้ใส่ถุงมือมา
อ่ะ
เอ่อมีดกรีดเยอะๆ
เราจะเอาอะไร
อ่ะโจ้ใส่ถุงมือ
เทเทลงมาในถังก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อย อ่า
อันนี้เก๋าตุ๊กแกตัวใหญ่นะเนี่ยมันอยู่มานานยังวะเนี่ย
อ่า นะ เราเอาแต่ที่ปลาเนื้อดีไว้กินนะเป็นรางวัลแต่เราก็ช่วยชีวิตปลาเยอะแยะแล้วเราจะกรีดให้ให้ขาดนะครับ
อ่ะ
ตรงนี้ไอ้สำลีจะตายแล้วไหนสำลีอะเหรอเนี่ยเหรอ
โอ
เออเอ้อ
สำลีตัวหนึ่งนะครับจะตายแล้วโอ้โดนกัดกินกันเองไอ้เก๋า
อันนี้สำลีเหรอ เออที่เหลือปล่อยเลย ปล่อยหมด
ปล่อยหมด
โน่นแหละตัวตัวนั้นนะตัวเนี้ย
ไอ้ปักเป้าปล่อย
อ๋อ
ปักเป้าปล่อย
อันนี้อะไรเนี่ยทรายแดง
ไปไปเอา เอา
ทางฟานฮะ
ข้างปาน
ฮะเรากรีดอีกนะกรีดตรงช่องไหนก็ได้กรีดไว้
อันนี้ปล่อยเลยเหรอโยนจะโยนเหรอ
โยนโยนลงเลย
อ๋อเดี๋ยวมันจะออกเองใช่ไหมตายแล้วเหรอปลาตายเหรอนี่ครับปลาตายจริงๆนะครับ
ไหนนะ
มันตาย
เนี่ยปลาตายเพราะโดนกัดนะฮะเห็นไหม นี่ปลาตายตายจริงๆนะไม่ดิ้นละ
มัน
ตายเพราะโดนกัด
อายายปล่อยเลย
อ่ะ
ไม่ดำไม่นะ
ปล่อยสมอสมอไว้นะครับ
โอ้
ไปเชือกเชือกเชือก
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกเก็บไว้ เชือกเราเชือกเรา
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ดำลงไปเอาเชือกอีก
ไอ้เก๋าไม่บาดด้วย
อะ
โอ้ยคีบข้างมัน
เก๋าบาทเลยเหรอ
ฮะ
ไอ้เก๋าบาด ปึ๊ด
แล้วทำไงทีเนี้ย แก้ไง
ฮะไม่โอ้แกะได้ อ่าปล่อยไปสู่อิสระนะลูกมีรูออกแล้ว แต่ละตัวโหติดน่าสงสาร
โอ้ลอยเลยโอ้มันตายแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
มันตายแล้วน่ะ
ตายดิเพราะว่ามัน
เนี่ยตัวนี้ก็ลอยแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไร ติดจนตายอ่ะออกได้ไหม
เอาออกไหม
ออกได้ไหมถ้าออกได้เอาปล่อยไป เอาไป
ไปไป
ปล่อยไป
เออ
อ่าไป
ให้พี่จอยมันเป็นปั๊มออโต้เหรอครับ
นี่ครับ มันปั๊มออโต้ครับพี่
โอ้พี่ นะจอร์ดไอเรือถลอกหน่อยนึงอ่ะ
เอาละครับ ไม่เป็นไรครับ เรือถลอกผมซ่อมสีได้แต่ว่าไอ้รอบเราได้ช่วยชีวิตปลาโอ้ฟื้นแล้วตัวนั้นน่ะช็อกลงไปแล้ว
ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะลูก
ไอ้ซ้อไอ้ซ้อลูกมันเอาแล้วครับ เราได้
ขอให้
ใส่ถุงมือจับให้หน่อย
รางวัลมาตัวหนึ่งครับนี่เก๋าเก๋าตุ๊กแก
เกือบได้รางวัลหลายตัวแล้ว
แต่เราก็กรีดรอบที่ขาดเรียบร้อยแล้วครับอขอบคุณทีมงานทุกท่านครับนำโดยพี่นิเวศครับนี่สบู่ไหม
ไม่เป็นไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Free to call your own. Safe inside your
ได้นะครับ
Every time you go there.